ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผมชายนะครับ by เค ที Academy ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับมาดูเทคนิคของงาน cut หรืองานตัดในแนวของรองทรงในกึ่งของฟรีสไตล์นะครับว่าอ๊อดสมจิตนะครับดิสพักดีเรา cut เราตัดอย่างไรพอยแรกนะครับจุดแรกออสมีการใช้กรรไกร drill หรือเจาะหรือการแซกลักษณะของปลายผมเพื่อให้ปลายลายชายแนว หรือลักษณะของงาน soft หรือลักษณะของงานผิวนะครับ การทำงานในเวอร์ชั่นของ Hair Freestyle เนี่ยเราสามารถที่จะ apply ดัดแปลงหรือตกแต่งตัดได้หลายอย่างนะครับ ความหมายของออสก็คือตอนแรกเราอาจจะมีการใช้เป็น clipper ตกแต่ง คือคือการเก็บขอบปลายชายแนวในโซนของซิกด้านข้าง โดยใช้กิ๊บนะครับหรือเป็นตัวหนีบหนีบไว้ก่อน แล้วก็ใช้เป็น clipper ตกแต่งในลักษณะขอบปลายชายแนว เสร็จแล้วพอเราได้ขอบปลายชายแนวเสร็จเราก็มาใช้กรรไกร drill หรือเจาะ หรือการไล่ลักษณะของทรงต่างๆ อาจจะเป็น crown area รูปมงกุฎรูป heart หรือโหนกผมนะครับหรือ crown area ในโซนของซิกด้านหลัง อันนี้ก็คือการทำงานหรือการเอาเทคนิค หรือการเอาความรู้ในแขนงของการ cut หรือการตัดในแนวของ Hair Freestyle ครับวันนี้ผมออสนะครับ สมจิตดิสพักดีหรือ เค ที โอ by Academy เอาเทคนิคของงาน cut หรืองานตัดในแนวของผมชายแผน สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ เข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือนนะครับ แล้วขอขอบขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับเดินหน้าหรือก้าวต่อไป จบงานนะครับเรามาใช้เป็นลักษณะของการ blow การไดร์การเป่าเซตหรือการจัดทรงในแนวของ Hair Freestyle ครับวันนี้ผมนะครับทีมงานตลอดจนสี่สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว หลายท่านท่านเข้ามาก็สามารถเข้ามาศึกษา เรียนรู้และพัฒนาได้นะครับทางช่อง TikTok เพียงท่าน add เอกมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday แต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสารเอารูปแบบต่างๆ อาจจะเป็นเพราะออสเคยเป็นแชมป์นะครับในลักษณะของงานประกวดหรือชิงแชมป์ผมแห่งประเทศไทย ได้ถ้วยพระท่านในชวนหลีกภัยตอนนั้นท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีออสถือว่า